หุ้นพื้นฐานดีตัวนี้ราคากำลังจะเบรกทะลุทะลุทะลุ
ดีที่เราสกรีนมาแล้ว
มันเตรียมจะเบรกแล้วนี่
ใกล้แล้ว
เฮ้ย
วินัยเขาสูงจริงๆ
เฮ้ยหุ้นไปแล้ว
ว้าวอดบริโภค
โอ้